And a warm welcome
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม FC Mobile และในคลิปนี้ก็อยู่กับศึกแดงเดือด แมนยู โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด จะปะทะ F อะไรวะเนี่ย <laughs> ลิเวอร์พูลเด้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ
Taking on Liverpool.
เริ่มเกมผมจะเป็นฝ่ายบุกจากซ้ายไปขวา
Which ones are going to stand out?
ลาพิญญาคืนมาที่เฟอร์ดินานด์วินดิกยกแยก
It should be a
ไปที่ลาพิญญาทำไมไม่ขึ้นไปล่ะเราจะดันกันยังไง นอนนอน ตัวบุกขึ้นไปหน่อย รอรอก่อนรอก่อน
Gerrard.
เจิดพี่เจิด พี่เจิดแปรพักมาแล้ว <laughs> แปรพักมาเล่นแมนยูแล้ว
Moving the ball
เปียโรไหลไปที่โรนัลดินโญ่กระชากไปริมเส้น
passing sequence.
นึกอะไรไม่ออกคืนมาที่เปโร
Find the right pass.
ขึงไว้ก่อนบอลขึงบอลขึง จ่ายเข้ากลางไปโล่งๆที่ตอเลส ปั่นโค้งๆลูกนี้ โอ้โห มานาทีที่สิบสามนะครับ มาไวมาไว ลูกแรกมาแล้ว ตอเลสล่างนี้เขาว่าดี ก็เลยจัดมาราคาถูกด้วยท่านผู้ชม ถ้าเกิดเทียบกันแบบกองหน้าหลายๆตัวที่ โอ วี อาร์ สตาร์ทที่ เก้าสิบแปด ใช่ไหม หลายตัวที่แพงกว่านี้นะครับ ซื้อเม็ดส้มนึงแค่ไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย ที่ซื้อเม็ดส้มมาเลยนะ จัดไปเลย ถือว่า stat ดีเกินคาดนะครับ ดีกว่า
Looking to find
ดีกว่าเนี่ย ดีกว่าราคาเยอะอะท่านผู้ชม
Andrew Robertson.
สำหรับผมถือว่าราคาถูก ถูกเลยนะครับ
Szoboszlai.
ถ้าเทียบกับ stat ของเขา เฮ้ย ปั่นลูกนี้เข้าไปแล้ว โมตาโมอยู่เป็นยังไง เจอสั่งสอน <laughs> ไอ้หนุ่ม โอ้โห นั่งเล่นเกมกับโจต้า เอ็งปั่นอย่างนี้ได้ไงวะ พี่โมอยู่
What a good finish this is. He holds on to
พี่กำลังอวยตอเลสอยู่ โอ้โห
That's a great goal.
งามไส้
So a level contest, one one.
นึกอะไรไม่ออกเลย เงียบกริบ โดนไปลูกหนึ่ง โดนตีเสมอไป เอาแล้วจะโดนอีกแล้วอ่ะ
Chance to take
เฮ้ย นุ่ม <laughs> เฮ้ย
plenty to
จานเปล่าวะเนี่ย เอ้ย อย่านะเว้ย เดี๋ยวเสียทรง
Rafinha. And it's with
ไหลไปที่โรนัลดินโญ่ ไปที่เปียโร เปียโรความเร็วไม่พอนะครับ ต้องคืนเข้ากลางแล้วก็
cutting off.
ไม่ได้อีกอะ รีบไปหน่อย
Szoboszlai. Diogo Jota. Gakpo. Luis Diaz. And this is
นักเตะเขาทันมากเลยว่ะ
well read.
นักเตะ โอ วี อาร์ สูงๆจะฉลาดนะครับท่านผู้ชมในการประกบตัวในการหาช่องอ่ะ ผมสังเกตดูหลายรอบแล้ว
Torres now.
ไหลมาที่โรนัลดินโญ่ไปที่ราฟินญา โอ้โห ราฟินญานี่ผมว่าเร็วแล้วนะ ยังไม่หลุดอีกเหรอ นี่ถ้าเป็นทีมเขาใช้ท่านี้กับทีมผมนะ หลุดได้ยิงแน่นอนนะครับ ยืนกองหลังผมจะยืนมองแบบ ยืนมึนไปเลยอะ เนี่ยความต่างของ โอ วี อาร์ จะเห็นที่ตรงนี้แหละ ใช้ท่าเดียวกันเนี่ยแหละ ของผมใช้เมื่อกี้เนี่ยไม่หลุดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเขาใช้ใส่ทีมผมอะ หลุดกองหลังผมยืนดูเฉยๆเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นโรนัลโด อ้าว หลุดอีกแล้วไง กูโม้อีกแล้ว เอาละเว้ย ดีเช็คมีมือ วิเคราะห์สถานการณ์ เบื้องต้น วิดิกไปที่โรนัลดินโญ่ มาที่ตอเรส ไปที่เลเบอรี่ คืนไปที่ตอเรส มาที่เปโล คืน อ้า กูไม่ได้คืนมาตัวนี้เปล่าวะ คืนไกลไป <laughs> ไอ้หนุ่มเอ้ย พี่เจิด เดี๋ยวรอเพื่อนขึ้นก่อนนะครับ ผมต้องเล่นบอลใจเย็นกว่านี้ อ่า มาที่คาร์ลอสแล้ว ไปที่ตอเรส ตอเรสโดนสไลด์หนอน จานไม่เป่าด้วย แล้วกูซวยแล้วตัวหลุดแล้ว หลุดแล้ว อ้าว จอตาไม่กล้าลาก กักโป กักโปว่าเมื่อกี้ กักโปก็ยังไม่กล้าลากนะครับ ผมว่าถ้าเขาลากก็หลุดนะ เอาละเว้ยหลุดว่ะ ท่านผู้ชม ลาปินญา ลาปินญาควายไปอีกหนึ่งรอบแล้วก็ยิง โอ้ยโกเขามีมือ แต่ว่าเรามีมือที่สองไง มือที่สอง มือที่สามนะครับ ฟองเลเปอรี่จัดไป อย่าให้เสีย
Well, here we can see it again. Normally I prefer to point the finger at a goalkeeper, but I think
โล่งๆแบบนี้
not sure
ส้มหล่น ส้มหล่น
just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
And they're making a change. Luis Diaz. Jota.
วิดิกอย่าจะเข้าพวดนะนอนโอ้ยดูกูว่าโดนกระชากแล้ว เอาแล้วไง กันไว้ โอ้โห ลอดทางมาอีกกู เออเฮ้ยดีนะมีตัวกัน มีตัวบล็อก ไม่งั้นจะเข้าแน่นอน
Just ten minutes remaining here.
นาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับ
Fans are making so
เราจะไม่ดึงเวลา อ้าว โรนัลโญ่หลุดแล้ว เห็นไหมไหนอ่ะไหนอ่ะ ยังไงก็เข้าลูกเนี้ย ปั่นนี่เด้ เป็นยังไง บอลใจกว้าง เห็นมาแต่ไกลว่ากำลังวิ่งเติมขึ้นไป ตัวนี้เติมดีมากนะครับ โรนัลดินโญ่เนี่ย
Well, as you can see, what an excellent back heel this is to set up the goal. And once he gets onto it, he just smashes it.
ปั่นไปที่เสาไกลไม่ได้ปั่นหรอกกูอัดเลยแหละ อัดหน้าเลย <laughs> นาทีที่ แปดสิบห้า แล้วครับตอนนี้ เราก็ยังคงบุกต่อเนื่อง แต่ว่าต้องเอาบอลมาก่อน เราไม่มีอยู่แล้วถ่วงเวลาถ่วงเวลา ไร้สาระ จะโดนแล้วไง เอ้าโอ้โห เอาเฮ้ยจะโดน เฮ้ยจะปีเตอร์เช็คเหนียวครับ เอาแล้วเรียบร้อยจานเป่าหมดเวลานะครับ แมนยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสถิติท้ายเกม
Also look threatening in the top third of the pitch. It's a really good result for them.
เปอร์เซ็นต์การยิงสี่เข้ากรอบสี่นะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอล ห้าสิบหกต่อสี่สิบสี่ นะครับ ความแม่นยำในการส่ง เก้าสิบสอง ฟาวล์ล้ำหน้าอย่างละศูนย์นะครับ ไปแล้วคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ